สวัสดีครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสุดสัปดาห์กับ VOA Thai ซึ่งออกอากาศทั้งทางวิทยุและทาง Facebook Live นะครับวันนี้เช้าวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ตามเวลาในประเทศไทยอยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ผมรัฐพลอ่อนสนิท
ดิฉันวรางคณาชมชื่น
และดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณค่ะ
ครับในช่วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์นี้นะครับเรายังมีข่าวสารมาอัปเดตรวมทั้งข้อมูลสาระน่าสนใจมาเป็นอาหารสมองให้กับทุกท่านนะครับว่าจะเป็นเรื่องของจุดยืนของสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศไทยการเคลื่อนไหวต่างๆในการเมืองสหรัฐจากทั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเรื่องของนโยบายการขอแปลงสัญชาติของรัฐบาลสหรัฐรวมทั้งสถานการณ์ต่างๆเกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 ที่มีผลกระทบต่อชีวิตผู้คนการทำกิจกรรมฉลองต่างๆในช่วงสิ้นปีรวมทั้งธุรกิจบันเทิงด้วยนะครับข่าวแรกก็อย่างที่พูดไปนะครับเรามาดูเรื่องของท่าทีของวุฒิสมาชิกสหรัฐเกี่ยวกับประเด็นความขัดแย้งในประเทศไทยที่รัฐพลมีข้อมูลมานำเสนอครับ
ครับเรื่องนี้นำโดยคณะกรรมาธิการของวุฒิสภานะครับในฝ่ายของเดโมแครตนะโดยสวที่มีตำแหน่งสูงสุดของฝ่ายเดโมแครตในคณะกรรมาธิการนี้ก็คือสวเมเนนเดสนะครับได้ เป็นตัวตั้งตัวตีในการ ขอเสนอนะฮะมติให้สภาพิจารณาเกี่ยวกับประเทศไทยนะโดยพูดง่ายๆว่าประกาศจุดยืนนะเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวในประเทศไทยโดยบอกว่านักปฏิรูปในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เรียกร้องการปฏิวัติทางสังคมพวกเขาเพียงต้องการขอการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเพื่อเสรีภาพในการพูดและการชุมนุมและเพื่อให้ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมประชาธิปไตยนะฮะนั่นก็เป็นถ้อยแถลงของบ๊อบเมเนนเดสที่เป็นวุฒิสมาชิกของคณะกรรมาธิการนี้แต่ว่า ฝ่ายรีพับลิกันนี้ไม่เข้าร่วมนะในการยื่นมติดังกล่าวที่เข้าร่วมมีทั้งรวมทั้งหมด9คนนะบางคนเนี่ยอยู่ในคณะกรรมาธิการวิเทศสัมพันธ์นะ ก็คือโดยตรงเลยเกี่ยวกับการต่างประเทศ
ครับ
แต่ก็มีบางคนที่ไม่ได้อยู่ในคณะกรรมาธิการนี้ซึ่งนั่นรวมถึงพันโทหญิงลัดดาดักเวิร์ธนะฮะสวรัฐอิลลินอยส์เชื้อสายไทยก็ร่วมยื่นในเรื่องนี้ด้วยนะฮะมาฟังบางส่วนบางตอนนะฮะของคุณลัดดาคุณลัดดาก็บอกว่าได้ส่ง ถ้อยความในฐานะชาวไทยอเมริกันนะครับ ในการต่อสู้เพื่อประท้วงอย่างสันตินะฮะโดยได้ส่งข้อความนี้นะบอกว่าอยากจะส่งข้อความนี้ถึงผู้นำไทยนะให้รับฟังประชาชนแล้วก็ให้เคารพหลักประชาธิปไตยเพื่อให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นหลักที่รัฐบาลจัดตั้งมาได้อย่างยากลำบากให้ได้นะครับ อีกคนหนึ่งนะที่ร่วมกันในการยื่น มติครั้งนี้ต่อวุฒิสภาก็คือดิกเดอร์เบนนะครับ ท่านนี้ก็ได้กล่าวนะครับบอกว่า ขณะที่คนไทยถกเถียงกันถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญอนาคตทางการเมืองของพวกเขา ควร ถูกพิจารณานะโดยการเจรจาอย่างสันตินะไม่ใช้ความรุนแรงการคุกคามหรือการข่มเหงรังแกนะฮะ ถ้อยแถลงเหล่านี้หรือว่าการแสดงจุดยืนเหล่านี้เนี่ยยังมีสรุปเป็นเอกสารอีกนะรวม5ข้อด้วยกันข้อแรกก็คือว่าอยากให้เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและไทยบนพื้นฐานของคุณค่าประชาธิปไตยแล้วก็ผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ร่วมกันนะข้อ2บอกสนับสนุนชาวไทยในการเรียกร้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างเป็นประชาธิปไตยการปฏิรูปทางการเมืองสันติภาพในระยะยาวแล้วก็การเคารพมาตรฐานด้านสิทธิมนุษยชนข้อที่3นั้นเรียกร้องให้รัฐบาลไทยปกป้องและสนับสนุนประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนรวมถึงหลักนิติธรรมต่างๆรวมทั้งเสรีภาพในการชุมนุมอย่างสันติ อย่างย่อๆนะครับข้อที่4เรียกร้องให้รัฐบาลไทยสนับสนุนสิทธิของชาวไทยในการกำหนดอนาคตอย่างสันติและเป็นไปตามหลักประชาธิปไตยและข้อ5นั้น ระบุอย่างชัดเจนว่าการทำรัฐประหารเพื่อแก้วิกฤตทางการเมืองในปัจจุบันนั้นจะทำให้เกิดผลในทางตรงข้ามและอาจส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ไทยกับสหรัฐได้นะครับทั้งนี้และทั้งนั้นนะการเดินเรื่องลักษณะนี้ของสวในการขอให้สภาพิจารณามตินี้เนี่ยเปรียบเหมือนการแสดงจุดยืนทางการเมืองนะซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะขอเรื่องผ่านให้สภาอนุมัติหรือว่าพิจารณามติ ในการเป็นสะท้อนถึงจุดยืนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็ทำเช่นนี้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองภายในประเทศเองเวลานักการเมืองอยากจะแสดงจุดยืนเกี่ยวกับนโยบายของฝ่ายบริหารก็คือทำเนียบขาวก็พยายามเดินเรื่องลักษณะนี้เช่นกันดังนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นการเดินเรื่องเพื่อแสดงทัศนะมากกว่าที่จะให้เกิดผลเชิงปฏิบัตินะ
ครับ
เราก็ได้สัมภาษณ์กับชาวไทยด้วยนะครับที่เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองนะ
อืม
คุณณัฐิกาวรธัญวิทย์นะฮะก็ได้บอกว่ารู้สึกดีใจที่วุฒิสภานั้นออกมาเคลื่อนไหวลักษณะนี้นะนั่นก็เป็นย่อๆนะครับคุณนพรัตน์เกี่ยวกับความคืบหน้าเกี่ยวกับการเมืองไทยผ่าน
ครับ
การเคลื่อนไหวของวุฒิสมาชิกพรรคเดโมแครตครับ
ครับ ก็จากเรื่องของมุมมองของวุฒิสมาชิกของสหรัฐเกี่ยวกับการเมืองไทยแล้วกลับมาดูที่การเมืองสหรัฐที่ก็เป็นประเด็นร้อนต่อนะครับว่าหลังเลือกตั้งมาประมาณ1เดือนแล้วข้อการรับรองผลการเลือกตั้งอย่างทางการก็ออกมาเรื่อยๆแล้วแต่มีคำถามและคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์น่าจะทำหรืออยากจะทำคุณวรางคณามีรายงานเรื่องนี้นะครับ
ค่ะคุณนพรัตน์คะก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง7สัปดาห์แล้วนะคะก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะหมดวาระการดำรงตำแหน่งนะคะแล้วก็หนึ่งในคำถามที่ทุกคนเฝ้ารอคำตอบตอนนี้ก็คือว่า จะมีไหมที่ทรัมป์จะประกาศยอมรับความพ่ายแพ้นะคะต่อว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่โจไบเดนนะคะ
อืม
แต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกกันก่อนว่าการประกาศยอมรับความพ่ายแพ้นี่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นข้อกำหนดหรือว่าต้องปฏิบัติตามทางกฎหมายนะคะแต่เพียงแต่เป็นธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาแค่นั้นเอง จนถึงวันนี้นะคะประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังคงไม่มีท่าทีว่าจะประกาศยอมรับความพ่ายแพ้นะคะแม้แต่ว่าถึงแม้ว่าทางการของรัฐสมรภูมิหลักๆเนี่ยจะประกาศให้ไบเดนชนะเลือกตั้งแล้วก็ตามซึ่งในวันนี้นะคะไบเดนได้รับคะแนนเสียงจากประชาชนมากกว่าทรัมป์นะคะเกือบ7ล้านเสียงค่ะแล้วก็คาดว่าเขาน่าจะได้รับคะแนนจากคณะผู้เลือกตั้งหรือ
อืม อืม ครับ อืม
electoral vote เนี่ยนะคะประมาณ306คะแนนในขณะที่ทรัมป์จะได้คะแนนเสียง232คะแนนนะคะซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกับที่ทรัมป์เคยได้นะคะเมื่อ4ปีก่อนทรัมป์ก็เอาชนะฮิลลารีคลินตันได้ด้วยตัวเลขนี้เช่นกันโดยในขณะนั้นนะคะทรัมป์ก็ประกาศว่าเขาเนี่ยได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายไปแล้วนะคะ
อืม อืมครับ
ในขณะเดียวกันค่ะทรัมป์เองก็ยังคงยืนยันนะคะว่ามีการโกงการเลือกตั้งในวันพุธที่ผ่านมาก็มีการเผยแพร่คลิปนะคะความยาวประมาณ46นาทีที่อ้างถึง
อืม
ความผิดปกตินะคะในการเลือกตั้งและการนับคะแนนซึ่งข้อมูลในคลิปดังกล่าวนะคะก็มีการเป็นข้อมูลเท็จที่ถูกหักล้างไปเรียบร้อยแล้วส่วนทีมงานทางกฎหมายนั้น
อืม
ที่ทำการท้าทายหรือว่ามีทำการต่อสู้ทางกฎหมายในรัฐสมรภูมินะคะก็ยังไม่มีความคืบหน้าเช่นกันในวันที่ 14 ธันวาคมนี้นะคะคุณนพรัตน์ก็จะมีคณะผู้เลือกตั้งนะคะก็จะมาลงคะแนนเสียงแล้วก็จากนั้นสภาคองเกรสเนี่ยก็จะรับรองผลการลงคะแนนดังกล่าวในเดือนมกราคมนะคะเป็นเวลา2สัปดาห์ก่อนที่ไบเดนจะทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งมันก็เลยเกิดอีกหนึ่งคำถามนะคะว่าถ้าไบเดนในวันที่ไบเดนเข้าทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งแล้วเนี่ยทรัมป์จะเข้าร่วมพิธีการดังกล่าวหรือไม่นะคะเพราะว่าในรอบ100กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะประธานาธิบดีที่พ้นวาระไปแล้วนะคะโดยประเพณีเนี่ยก็จะเข้าร่วมในพิธีสาบานตนรับตำแหน่งของประธานาธิบดีคนใหม่นะคะถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะแพ้การเลือกตั้งไปแล้วก็ตามซึ่งในเรื่องนี้นะคะทรัมป์ระบุว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วแต่ก็ยังไม่ได้บอกนะคะว่าตัดสินใจยังไงแล้วก็จะเข้าร่วมพิธีดังกล่าวหรือไม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ส่งสัญญาณนะคะว่าในอีก4ปีข้างหน้าเนี่ยทรัมป์อาจจะลงเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ อืม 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 อืมครับก็ได้ยินมาสักพักหนึ่งเรื่องที่ว่าทรัมป์บอกว่าจะลงเลือกตั้งอีกครั้งแต่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเพิ่งได้ยินมาชัดๆเลยคือมีการระดมทุนต่อเนื่องแม้จะจบการเลือกตั้งไปแล้วใช่ไหมครับคุณนิติการ
ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าทางทีมหาเสียงของประธานาธิบดีทรัมป์และคณะกรรมการแห่งชาติพรรครีพับลิกันร่วมกันระดมเงินทุนได้ถึง 207 ล้านนะคะ กับอีก 500,000 ดอลลาร์
อืม
หลังการเลือกตั้งผ่านพ้นไปนะคะ
อืม
ทาง Associated Press รายงานโดยอ้างข้อมูลจากทีมของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ ว่าตัวเลขสะสมในการระดมทุนช่วงวันที่ 15 ตุลาคมจนถึง 23 พฤศจิกายน ก็คือ 20 กว่าวันหลังจากผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ย
อืม
ทุกฝ่ายในทีมงานของพรรครีพับลิกันระดมทุนไปได้ถึง 495 ล้านดอลลาร์แต่ฝั่งของทางว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนก็ไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขการระดมทุนดังกล่าวนะคะ
อืม
ทีนี้การระดมทุนของพรรครีพับลิกันดำเนินมาอย่างต่อเนื่องหลังจากผ่านพ้นการเลือกตั้งสหรัฐไปค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของแผนงานค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีในชั้นศาลนะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีทรัมป์
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่คุณวรังคณาบอกไปก็คือยังไม่ออกมายอมรับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วก็ยังคงกล่าวอ้างอย่างต่อเนื่องนะคะ ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีการทุจริตเกิดขึ้นนะคะ
อืม
ทีนี้ผู้จัดการทีมหาเสียงของประธานาธิบดีทรัมป์ก็ระบุในแถลงการว่าการระดมทุนต่อเนื่องจะช่วยสนับสนุนจุดยืนของประธานาธิบดีทรัมป์ในการต่อสู้เพื่อสะสางกระบวนการเลือกตั้งอันทุจริตในหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ
ครับ อืม
แต่ว่าทางพันธมิตรทั้งหลายที่พยายามยื่นเรื่องฟ้องศาลในรัฐสมรภูมิหลายคดีเนี่ย เท่าที่ผ่านมาก็ยังไม่มีการนำเสนอหลักฐานที่พิสูจน์คำกล่าวอ้างดังกล่าวได้เลยค่ะ
อืม ครับก็ก่อนถึงวันที่ทางว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนรับตำแหน่งจะดูนะครับว่าคดีจะไปทิศทางไหนต่อจากการเมืองภาพรวมของสหรัฐเรามาดูเรื่องประเด็นใกล้บ้านของพวกเรามากดีกว่านะครับเป็นเรื่องของหน่วยงานแม่ของ VOA ที่ถูกสั่งให้มีการตรวจสอบใช่ไหมครับคุณณัฐพล
ตอนแรกใกล้บ้านนี่ก็นึกอยู่ว่าหน่วยงานไหนนะครับ ก็คือ USAGM นะครับ เป็นหน่วยงานแม่ของ Voice of America แล้วก็องค์กร Broadcasting หรือว่าเผยแพร่กระจายเสียงของ ภายในเครืออีกหลายองค์กรด้วยกันนะล่าสุดนะครับสำนักงานที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลกลางที่ชื่อว่า Office of Special Counsel ซึ่งก็คือเป็นหน่วยงานที่
อืม
ขึ้นตรงกับรัฐบาลกลาง แล้วก็เป็นหน่วยงานอิสระนะฮะทำหน้าที่ก็คือปกป้องผู้ที่แจ้งเบาะแส ว่าต้องสงสัยว่าเกิดการกระทำผิดภายในหน่วยงานเนี่ยก็ได้ออกจดหมายเมื่อวันที่
อืม
2 ธันวาคมโดยระบุว่าทางสำนักงานของหน่วยงานนี้เนี่ยพบความเป็นไปได้อย่างมีนัยสำคัญว่าอาจเกิดการกระทำผิดตามข้อมูลของผู้แจ้งเบาะแสว่ามีการกระทำผิดที่
อืม
USAGM นะฮะจดหมายระบุนะครับว่า Michael Pack ซึ่งเป็น CEO ของ USAGM เนี่ยจะต้องตรวจสอบข้อกล่าวหาของผู้แจ้งเบาะแสเหล่านี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ประสงค์จะออกนามนะฮะคราวนี้ถือเป็นความท้าทายที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องต่อ
ครับ
CEO ของ USAGM นะฮะหลังจากที่ศาลรัฐบาลกลางสหรัฐได้ออกคำสั่งยับยั้งชั่วคราวก่อนหน้านี้นะฮะโดยห้ามให้ไมเคิลแพ็กและเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นคนแต่งตั้งเข้าแทรกแซงการตัดสินใจด้านการทำข่าวหรือละเมิดสิทธิของนักข่าวที่ได้รับการคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญสหรัฐตามมาตราการแก้ไขรัฐธรรมนูญข้อที่
อืม
1 หรือว่า First Amendment นะฮะผู้สื่อข่าว
ครับ
VOA ก็ได้ถาม ไปยัง USAGM เพื่อที่จะขอความเห็นแต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบกลับนะฮะ ข้อกล่าวหาที่ถูกระบุในเอกสารของหน่วยงาน
อืม
Office of Special Counsel นั้นก็มีหลายประเด็นนะฮะ เช่นนะฮะเรื่องการบริหารงานผิดพลาดเรื่องการ ละเมิดกฎที่ช่วยปกป้องการทำข่าวอย่างอิสระของนักข่าวภายในองค์กรนะครับ
อืม
ตามปกตินะครับเมื่อหน่วยงานรัฐได้รับแจ้งจากสำนักงานดังกล่าวก็จะต้อง ทำตามการแนะนำก็คือให้มีการสอบสวนว่าเกิดการกระทำผิดหรือไม่ภายใน60วันแต่ว่าขอยืดระยะเวลาได้นะ
ครับ
และข้อมูลสรุปจากสำนักงานนี้ก็จะต้องมีกำหนดส่งต่อไปยังรัฐสภาสหรัฐแล้วก็ประธานาธิบดีอเมริกันครับคุณนพรัตน์
ครับขอบคุณมากครับคุณรัตพลสำหรับความคืบหน้าของหน่วยงานแม่ของเราว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอีกประเด็นที่อยากมาฝากวันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐบาลสหรัฐในการมอบสัญชาติอเมริกันให้กับคนต่างชาตินะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือครับคุณนิติการ
ค่ะเรียกว่าเส้นทางสู่การเป็นพลเมืองอเมริกันเนี่ยอาจจะซับซ้อนขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะผู้มีสิทธิ์ยื่นขอสัญชาติอเมริกันในปีนี้เนี่ยจะต้องเตรียมรับมือกับข้อสอบที่เยอะขึ้นและยากขึ้นไปทีละเปราะนะคะเยอะขึ้นอย่างไรข้อสอบใหม่เนี่ยที่จะมีผลกับผู้ที่ยื่นขอสัญชาติอเมริกันหลังจากวันที่1ธันวาคมปีนี้นะคะ
อืม อืม
ต้องทำข้อสอบ128ข้อซึ่งเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์และรัฐบาลของอเมริกานะคะเพิ่มขึ้นจาก100ข้อในรูปแบบการสอบเดิมซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นการเปิดเผยของ
โอ้
USCIS นะคะที่ดูแลเรื่องสถานะพลเมืองและบริการด้านคนเข้าเมืองของอเมริกานะคะ
อืม
ทีนี้ข้อสอบใหม่นี้เนี่ยจะต้องใช้ความรู้ด้านภาษามากขึ้นด้วยนะคะจากระดับ
อืม
High Beginning นะคะก็เป็น High Intermediate ซับซ้อนขึ้นมานิดหนึ่งไม่เพียงแต่การปรับเพิ่มจำนวนข้อสอบความยากของข้อสอบนะคะทาง USCIS ระบุด้วยว่าผู้เข้าสอบขอสัญชาติจะต้องทำคะแนนได้ 60% ขึ้นไปนะคะและส่วนใหญ่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาในคำถามด้วยก็คือไม่ได้ถามตรงๆเหมือนข้อสอบรูปแบบก่อนก็ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น
อืม
คำถามที่ว่าใน13รัฐแรกของอเมริกาจงระบุ3รัฐในนั้นก็จะเพิ่มเป็นจาก3รัฐเป็น5รัฐนะคะอาจจะซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนอกจากนี้ผ่าน
อืม
step ข้อสอบไปแล้วนะคะก็จะมีการสัมภาษณ์ของผู้ที่ขอสัญชาติอเมริกันอีกทอดนึงซึ่งเขาก็บอกว่าการสัมภาษณ์กับทางเจ้าหน้าที่นะคะจะต้องตอบให้ถูก12ข้อจาก20ข้อก็คือถาม20คำถามเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือจะต้องตอบถูก12จาก20จากเดิมที่
อืม ครับ อืม
ถูก6ข้อจาก10ข้อก็คือไม่ต้องถามต่อแล้วก็ได้นะคะนั่นก็เป็น
อื
กระบวนการของการขอสัญชาติอเมริกันที่เปลี่ยนแปลงไป ทีนี้เหตุผลของ USCIS ก็บอกว่าเป็นการปรับปรุงครั้งแรกในช่วงนับตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมา เพื่อปรับปรุงให้มีความทันสมัยเป็นปัจจุบันมากขึ้น แล้วก็ทำให้พลเมืองใหม่ของอเมริกาเนี่ยมีความเข้าใจถึงความเป็นไป แล้วก็ความสำคัญของพลเมืองอเมริกันด้วยนั่นเอง ทีนี้นักเคลื่อนไหวเพื่อผู้อพยพในอเมริกาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การปรับเปลี่ยนข้อสอบใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ อย่าง Woodrow Wilson National Fellowship Foundation ก็บอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วข้อสอบที่เห็นเนี่ยชาวอเมริกันที่เกิดในอเมริกาเพียง1ใน3เท่านั้นนะคะที่จะสามารถทำข้อสอบรูปแบบนี้ผ่านนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบของเขา ตัวแทนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าการปรับเปลี่ยนข้อสอบเนี่ยมันยากเกินความจำเป็น แล้วก็เน้นไปที่จุดยืนทางการเมืองมากเกินไปหน่อยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตาม เพราะว่าข้อสอบนี้ยังอยู่ในระหว่างการทดสอบนำร่องอยู่ กว่าจะเห็นความเป็นรูปธรรมชัดเจนเนี่ยก็คือฤดูร้อนปีหน้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนค่ะว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนจะเข้ามามีบทบาทหรือว่าเข้ามาผลักดันการเปลี่ยนแปลงในข้อสอบพลเมืองอเมริกันนี้หรือเปล่าค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนิติการสำหรับผู้ที่อาจจะต้องเข้าสอบในการเป็นพลเมืองสหรัฐก็คงเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับฟังแล้วดูยากพอสมควรเลยครับทุกท่านขณะนี้กำลังติดตามรายการคุยข่าวสุดสัปดาห์กับ VOA อยู่นะครับเราจะไปติดประเด็นเรื่องของโควิด -19 กันบ้าง สั้นๆตอนนี้คือว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ CNN ไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองโดยทาง Associated Press มารายงานว่าทางไบเดนบอกกับผู้สื่อข่าว CNN ว่าในวันที่ตน ปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งวันที่ 20 มกราคมนี้สิ่งแรกที่จะทำคือจะประกาศเรียกร้องให้ชาวอเมริกันร่วมกันใส่หน้ากากป้องกันใบหน้าเป็นเวลา 100 วันติดต่อกันเพราะเชื่อว่าจะช่วยลดอัตราการติดเชื้อของโควิด -19 ได้อย่างเห็นผลเพราะปัจจุบันมีผู้เสียชีวิตจากการติดโควิด -19 ไปแล้วกว่า 277,000 รายในสหรัฐนะครับเรื่องนี้ก็ทำให้หลายคนกังวลกันมากโดยเฉพาะช่วงสิ้นปีอย่างนี้มีการเดินทางของชาวอเมริกันแม้จะมีการร้องขอว่าหลีกเลี่ยงได้ก็จงหลีกเลี่ยงแต่ก็ยังไม่ค่อยมีการลดใช่ไหมครับคุณวรางคณา
ค่ะใช่ค่ะก็คือว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นสัปดาห์วันหยุดวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยนะคะปรากฏว่าชาวอเมริกันก็ไม่สามารถหักห้ามใจได้นะคะก็ยังเดินทางกันเยอะมากนะคะทั้งทางรถแล้วก็ทางเครื่องบินนะคะเพื่อไปเยี่ยมครอบครัวในวันหยุด แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังพากันเมินเฉยคำขอร้องนะคะของทางการและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพอีกด้วยว่าให้ยกเลิกการเดินทางเพื่อช่วยกันยับยั้งการระบาดของโควิด -19 นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำนักข่าว AP นำมารายงานนะคะแล้วก็บอกว่า ช่วงการเดินทางช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นสัญญาณบ่งบอกเราเหมือนกันว่าเราจะได้เห็นอะไรในช่วงวันคริสต์มาสและก็ช่วงวันหยุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี่ด้วยนะคะในขณะเดียวกันตอนนี้นะคะยอดการ เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนื่องจากติดโควิด -19 แล้วก็ยอดการเสียชีวิตจากโควิด -19 นะคะก็พุ่งสูงสุดขึ้นมากในสัปดาห์นี้นะคะซึ่ง 1 สัปดาห์หลังจากวัน
อืม
Thanksgiving เท่านั้นเองนะคะโดยมีอัตราการเสียชีวิตเนี่ยถึง
ครับ
3,100 รายในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะแล้วก็
อืม
เป็นสถิติที่เสียชีวิตภายในวันเดียวนะคะที่สูงที่สุดในปีนี้ทำลายสถิติเก่าที่มีไว้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่หลังจากมีการเริ่มระบาดในช่วงแรกๆนะคะโดยการเดินทางทางรถยนต์นะคะคุณนพรัตน์ลดลงก็จริงนะคะแต่เป็นการลดลงเพียง 5% เท่านั้นถ้าเทียบกับปีก่อนที่ไม่มีโควิด
อืม
-19 นะคะส่วนการเดินทางผ่านทางสนามบินนะคะก็พบว่ามีเป็นช่วงการเดินทางที่พลุกพล่านมากที่สุดตั้งแต่มีการระบาดของโควิด -19 นะคะโดยมีวันที่ผู้โดยสารเดินทางผ่านสนามบินเนี่ยวันละ1ล้านคนเนี่ยติด
อืม
เป็นเวลาถึง4วันนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องนี้นะคะดร.ซินดี้ ฟริดแมนของ ศูนย์ CDC นะคะของสหรัฐนะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าในจำนวนผู้โดยสารนับล้านคนที่เดินทางในช่วงนี้นะคะหากมีเพียงไม่กี่คนที่ติดเชื้อโควิดแต่ว่าไม่แสดงอาการเนี่ยค่ะก็สามารถ
อืม
แพร่กระจายให้คนได้มากถึงเป็นแสนๆคนนะคะในช่วงนี้เพราะว่ามันมีการเคลื่อนย้ายของมวลชนมากนะ
อือหือ
ครับ
คะแต่ในขณะเดียวกันทาง CDC เองก็ยอมรับนะคะว่าห้ามเอาไม่อยู่แล้ว
อืม
จนต้องแนะนำให้คนอเมริกันเนี่ยทำการตรวจเชื้อโควิดนะคะก่อนเดินทางแล้วก็หลังเดินทางด้วยนะคะ
อืม
ในขณะเดียวกันนะคะสัปดาห์นี้ก็พบว่าเริ่มมียอดผู้ติดเชื้อนะคะที่คาดว่าน่าจะเกิดจากการเดินทางเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะเพิ่มมากขึ้นนะคะเช่นในเขตหนึ่งในเขตเคาน์ตี้หนึ่งในรัฐนิวยอร์กนะคะก็พบว่าประมาณ 40% ของผู้ป่วยโควิดในสัปดาห์นี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่เดินทางหรือผู้ที่ออกนอกสถานที่ไปในช่วง Thanksgiving หรือช่วงวันหยุดขอบคุณพระเจ้ามาทั้งนั้นนะคะ
อืม ครับ
ทำให้เป็นการเพิ่มภาระให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วยนะคะที่นอกจากต้องมารักษาแล้วเนี่ยยังต้องไปทำการตรวจ contact tracing นะคะหรือว่าตรวจย้อนไปหาว่ามีใครใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือไม่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำนักข่าว
อืม อืม
AP ก็รายงานค่ะว่า คนอเมริกันหลายคนนะคะที่เดินทางในช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บอกนะคะว่าพวกเขาไม่มีความเสียใจนะคะไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยที่ได้เดินทางไปเพราะว่าถือว่าเป็นการปลดปล่อยนะคะแล้วก็เป็นการพักผ่อนที่พวกเขารู้สึกว่าโหทำงานจากบ้านมานานแล้วก็เรียนหนังสือก็เรียนจากบ้านทำงานก็ทำงานจากบ้านนะคะดีใจมากที่ได้ไปเจอครอบครัวแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ความรู้สึกอารมณ์ของทุกคนก็ดีขึ้นนะคะในขณะเดียวกันทุกคนก็ อ้างแล้วก็ยืนยันนะคะว่าก็ปฏิบัติตามไกด์ไลน์หรือว่าคำแนะนำของทางการทั้งนั้นที่ในการที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ แพร่เชื้อโควิด -19 นะคะนอกจากนี้นะคะที่
ครับ
เรียกได้ว่าอาจจะน่ากลัวหรือว่าต้องพึงระวังไว้นะคะก็คือว่าหลายคนบอกด้วยนะคะว่านอกจากนี้นอกจาก Thanksgiving แล้วนะคะหลายคนยังวางแผนที่จะเดินทางไปเที่ยวในวันคริสต์มาสนี้แล้วก็ไปพบปะครอบครัวในวันปีใหม่นี้ด้วยค่ะ
ค ครับก็จริงเรื่องนี้ก็ใช้ได้กับทุกประเทศที่มีการระบาดอยู่แล้วนะครับว่าการเดินทางเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงก็คงต้องดูกันดีๆนะครับว่าจะไม่ไปแพร่เชื้อหรือไปติดเชื้อกลับมาทีนี้ใครเดินทางไม่เดินทางไม่ทราบฮะมีรายงานข่าวว่าเดี๋ยวนี้ซานต้าไม่เดินทางแล้วเหรอครับคุณนิติการ
ซานต้าก็ต้องเจอ New Normal กันทั้งสิ้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงโควิดระบาดแบบนี้นะคะ ก็เป็นรายงานของ Associated Press ค่ะ เขาไปสัมภาษณ์ซานตาคลอสทั่วอเมริกานะคะ
อืม
ว่าพวกเขาต้องปรับตัวยังไงนะคะ
อืม
และใช้ชีวิตยังไงในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะเขายกตัวอย่างอย่างหนึ่งอย่าง Brad Six เป็นซานตาคลอสที่มีประสบการณ์โชกโชนนะคะ 35 ปีเต็มในการเป็นซานตาคลอสเขาบอกปีนี้เนี่ยปกติแล้วเขาจะต้องเตรียมชุดซานต้าแล้วก็ออกมาปฏิบัติหน้าที่ส่งความสุขให้เด็กๆนะคะ
อืม
แต่ว่าในปีนี้ต้องส่งความสุขแบบห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ เพราะว่าต้องใส่ทั้งหน้ากากนะคะ
อืม
แล้วก็ใส่กระจังป้องกันใบหน้าหรือ face shield แล้วก็ยังไปนั่งประจำบนเก้าอี้ด้านหลังแผ่นกระจกใสกั้น plexiglass อีกชั้นหนึ่งด้วย
อืม
เรียกว่าห่างกันหลายทอดทีเดียว ทีนี้ซานต้าซิกเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าค่าตัวที่ได้มันก็สำคัญแหละ แต่ว่าระหว่างการทำงานเนี่ยมันก็ต้องเติมพลังชาร์จไฟกันบ้างด้วยการที่มีเด็กๆวิ่งมาเล่นมาสัมผัสใกล้ชิดนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าปีนี้ก็คงจะทำไม่ได้นะคะ ทีนี้ซานต้าคนอื่นๆนะประสบปัญหาอะไรกันบ้าง โดยรวมในอเมริกาเนี่ยนะคะ เจอความท้าทายมากมาย เพราะว่าซานต้าจะต้องเลือก2อย่างก็คือจะให้ออกไปพบปะผู้คนแบบรักษาระยะห่างทางสังคม หรือจะให้เจอแบบ
อืม
virtual visit ก็คือเจอกันผ่านรูปแบบออนไลน์นะคะ และหลายคนก็คือตัดสินใจว่าปีนี้จะไม่เป็นซานต้าแล้วนะคะ เพื่อป้องกันการระบาดของโควิดกันอีกทอดหนึ่ง
อืม
ทีนี้ในประธานสมาคม IBRBS นะคะ หน่วยงานซานต้าระหว่างประเทศ เขาบอกเลยนะคะว่าปีนี้เนี่ยจะซานต้าเองเนี่ยต้อง
อืม
making a list ด้านสุขภาพนะคะ ไม่ใช่ของขวัญ จะต้องทำว่าเอ๊ะเช็คว่ามีอายุมากหรือเปล่านะคะ
ครับ
น้ำหนักตัวเกินหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามีโรคประจำตัวที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดหรือไม่นะคะ ไม่งั้นก็คือ
อืม
จะไม่ผ่านมาตรฐานในการเป็นซานตาคลอสช่วงโควิดปีนี้นะคะ ขณะที่ช่วงเวลานี้โดยปกติแล้วเนี่ยเป็น the most wonderful time of the year ของเหล่าซานต้า ซึ่งหลายคนนะก็อายุมากแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีรายได้ประจำในช่วงเกษียณเป็นรายได้แบบ fixed rate นะคะแต่ว่าพอ
อืม
ช่วงคริสต์มาสแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นโบนัสเล็กๆน้อยๆของเขา เพราะว่าจะทำรายได้เพิ่มเติมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 ดอลลาร์ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขขนาดนี้นะคะ
ว่า
แต่พอโควิดซัดตุ้มเข้ามารายได้ก็หดหายไปตามปัจจัยเศรษฐกิจและสังคมที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ
แล้วก็มีซานต้าคนหนึ่งจากรัฐนอร์ทแคโรไลนานะคะ
อืม
ตัดสินใจยุติพบปะผู้คนตามบ้านนะคะ ตามธรรมเนียมเดิม เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะกลายเป็น super spreader โดยไม่ได้ตั้งใจ
อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนวิธีบอกว่าคุยกับภรรยาเขาว่าแต่งตัวเป็นซานต้านะคะ แล้วก็ส่วนภรรยาแต่งเป็นมิสซิสคลอส แล้วก็ไปนั่งอยู่บนรถเปิดประทุนสีแดงนะคะ
อืม
เพื่อให้ผู้คนเนี่ย ขับรถแบบไปพบเจอซานต้าแบบ drive thru นะคะ ปิดกระจกแล้วก็โบกมือทักทายซานต้ากันในรูปแบบใหม่ช่วงโควิดแบบนี้
อืม
ส่วนซานต้าอื่นๆนะคะ ก็ต้องพึ่งพาลูกหลานของซานต้าอีกทอดนึงค่ะ บอกว่าใช้คอมพิวเตอร์ยังไง จะทำ virtual visit กับเด็กๆได้ยังไงนะคะ
อืม
ก็เป็นช่วงเวลาได้ใกล้ชิดลูกหลานไปอีกทีนึง ตอนแรกก็มีซานต้าคนหนึ่งค่ะจากรัฐเท็กซัสบอกว่าท้าทายมากๆเลยเรื่องใช้คอมก็ยากอยู่แล้ว ยังจะต้องมาทำแชทคุยกับเด็กๆอีกก็ซับซ้อนกันไป แต่ข้อดีก็คือ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยอยากจะให้ลูกๆเนี่ยเจอซานต้าแบบพิเศษ ก็จะกรอกข้อมูลบอกว่าลูกชอบอะไร
อืม
ลูกมีเพื่อนสนิทคือใครนะคะ เพื่อที่จะทำให้ประสบการณ์นี้เนี่ยเป็นความรู้สึกที่ไม่รู้ลืมของเด็กๆในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ
อืม
แล้วก็ลดข้อกังขาของเด็กๆที่เริ่มโตแล้ว แล้วตั้งคำถามขึ้นมาว่าซานต้าอาจจะไม่มีจริงค่ะ
อืมโอเคครับก็ได้ฟังก็อาจจะเศร้านิดนึงนะครับไม่ได้เจอซานต้าตัวจริงแต่ซานต้าต้องปรับตัวทำทุกอย่างเป็นออนไลน์มากขึ้นก็เข้าใจได้นะครับพูดถึงออนไลน์ส่งท้ายวันนี้คุณวราคณามีข่าวสำหรับผู้ที่ชอบชื่นชมภาพยนตร์ดูภาพยนตร์จะไม่มีโอกาสไปดูภาพยนตร์ในอีก1ปีข้างหน้าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นของค่ายของ Warner Brothers นะคะ ค่ายอื่นนี่เรายังไม่ทราบ แต่ว่า Warner Brothers ซึ่งเป็นบริษัทผลิตภาพยนตร์ที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของสหรัฐตาม
อืม
market share นะคะ หรือว่าส่วนแบ่งการตลาดเนี่ย
อืม
ออกมาประกาศในวันพฤหัสบดีนะคะ ว่า ภาพยนตร์ใหม่ของ Warner ทั้งหมดในปีหน้านะคะ จะ ฉายผ่านบริการสตรีมมิ่งทั้งหมดหลังจากที่คาดว่าธุรกิจภาพยนตร์แล้วก็โรงฉายภาพยนตร์นะคะ
อืม
จะยังซบเซาในปีหน้านะคะโดยที่การนำมาฉายแบบสตรีมมิ่งทางออนไลน์เนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะนำมา stream ผ่านทาง HBO Max นะคะ ในวันเดียวกับที่เข้าโรงใหญ่เลยค่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากที่
อืม
stream ผ่าน HBO Max ไป 1 เดือนแล้ว ก็จะลดเหลือแค่ฉายในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะคะ
อืม
ซึ่ง Warner Brothers ค่ะ เรียกแผนการนี้ว่าเป็นแผนเฉพาะกิจ 1 ปีนะคะ โดยที่มีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของค่ายที่เจาะลงโรงในปีหน้าก็คือเช่น The Matrix ภาค 4นะคะ
อืม
Godzilla vs Kong นะคะ แล้วก็ In the Heights นะคะ
อืม
ซึ่งคาดการณ์กันว่าการที่ Warner Brothers ปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่า ผลลัพธ์ที่น่าผิดหวังนะคะ ของการฉายภาพยนตร์แนว Action Thriller ที่ผ่านมาชื่อเรื่อง Tenet นะคะ ที่
ครับ
ออกฉายในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะคะ ไม่มีการสตรีมมิ่ง แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือคาดว่าไม่น่าจะสร้างความพอใจให้
อืม
กับบริษัทต้นสังกัดนะคะ นอกจากนี้นะคะ
อืม
การล็อกดาวน์ของในช่วงโควิด-19 นี้ก็ส่งผลกระทบอย่างมากต่อธุรกิจโรงหนังนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าหลายโรงเนี่ยจะกลับมาเปิดหลังจากช่วงปลายฤดูร้อนนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถเปิดในตลาดภาพยนตร์สำคัญนะคะ เช่นในมหานครนิวยอร์กหรือในนครลอสแอนเจลิสได้นะคะแล้วก็ประมาณ
ครับ อืม
60% ของโรงที่เปิดเนี่ยก็กลับไปปิดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า ไม่มีคนหรือว่าคนก็ไม่กล้ามาดูหนังในโรงนั่นเองค่ะ
ครับก็เป็นการรองรับแผนการ ธุรกิจในอนาคตซึ่งใครไม่รู้ครับว่าสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างไรก็ขอให้ดีขึ้นแล้วกันนะครับก็หมดเวลาของเราครับในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็ต้องขอผมนพรัตน์คุณรัตพลคุณวราคณาและคุณนิติการต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ